ได้ตั้งประเด็นไว้เกี่ยวกับเรื่องของการ ละหมาดย่อหรือละหมาดเต็ม ในเรื่องของการเดินทาง โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเราต้องเข้าใจ ประเด็นหนึ่งนะครับว่าในแวดวงของอุลามะหรือบรรดานักวิชาการนั้นมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไป
ครับ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อบรรดาอุลามะเขามีมุมมอง ที่แตกต่างกันหรือเขาคีลาฟกันแล้วเราจะเอาตรงไหนก็ได้ ไม่ไม่ใช่เรื่องที่มาเปิดกว้างที่จะเอายังไงก็ได้ตามสะดวกแต่หน้าที่เราก็คือต้องพิจารณาว่าอันไหนมันใกล้เคียงกับตัวบทหลักฐาน ได้มากน้อยที่สุด
ครับ
และในการขัดแย้งหรือเห็นต่างของบรรดาอุลามะเนี่ย บางทีเนี่ยเราต้อง ยอมรับ ยอมรับฟัง คำวิพากษ์วิจารณ์ของอุลามะที่บอกว่า คำวิพากษ์วิจารณ์ของอุลามะเนี่ยเพราะอาจารย์อะหมัดบางทีเราไปอ่านในเรื่องข้อขัดแย้งอย่างเงี้ยนะบางทีอุลามะเขาใช้ภาษาที่แรงพอสมควรนะ นะพี่น้องต้องเข้าใจว่าเออมันไม่ใช่บางบางทีมันไม่ใช่คำพูดของเรา แต่มันเป็นคำพูดของอุลามะที่เขาโต้แย้งและหักล้างกันในประเด็นต่างๆเหล่านี้
ผมผม
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยอาจารย์อะหมัดเราย้อนความสักนิดหนึ่งว่า เราได้ พยายามที่จะชี้ให้เห็น ถึงแนวทางการให้ความสำคัญ ในการเอาสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาก่อนเป็นประการแรก
ครับ
ไม่ว่าคำพูดของใครทัศนะของใครก็ตามจะเอามาตีเสมอกับคำสอน หรือคำพูดการกระทำของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ครับ
ไม่ได้ซึ่งในเรื่องนี้บรรดาซอฮาบะห์เขาแสดงจุดยืนให้เห็นแล้ว
ครับ
และอาจารย์อะหมัดมีอยู่คำพูดหนึ่งของท่านอับดุลลอฮ์อิบนิอับบาส ที่ท่านบอกว่ายูชิกุอันตันซิละอะลัยกุมฮิจาเราะตุมมินัสสมาอิ มันเกือบแล้วมันใกล้แล้ว ที่หินจากฟ้าน่ะจะหล่นลงมาใส่หัวพวกเจ้า ในขณะที่ฉันบอกว่านบีพูดอย่างนี้แต่พวกเจ้าก็ยังไปหาคำของคนอื่นมาโต้แย้งแล้วท่านอุมัรว่าอย่างนี้ล่ะอบูบักรว่าอย่างนี้ล่ะ
ครับ
เพราะงั้น ในถ้อยคำอันเนี้ยที่เป็นที่มัชฮูดเป็นที่รับรู้กันในแวดวงของอุลามะบรรดานักวิชาการแต่ละยุคก็นำเอาคำของท่านอิบนิอับบาสอันเนี้ยมาเตือนบรรดาผู้คนว่าอย่านะอย่าไปเอาคำใครมาตีเสมอหรือเหนือกว่าหรือหักล้างคัดค้าน คำของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยเฉพาะท่านเชคอุซัยมีน
ครับ
ซอและห์อิบนุอุซัยมีนบอกว่าแม้จะเป็นคำพูดของอบูบักรซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่ดีที่สุดรองลงมาจากท่านนบี หรือแม้ว่าจะเป็นคำพูดของท่านอุมัรที่รองลงมาอันดับสองต่อจากนบีหรืออุสมานอันดับสามหรือท่านอาลีอันดับสี่หรือคำพูดของใครๆก็ตามไม่สามารถที่จะมาโต้แย้งคัดค้านหักล้างหรือให้ความสำคัญเทียบเท่ากับคำของนบีแปลว่าต้องเอาคำของนบีมาก่อน
ครับ
อ่า
อืมพออาจารย์
แล้ววันนี้อาจารย์อามัดจะคุยเรื่องนี้
คือ
เดี๋ยวเราก็จะได้บทสรุปว่าเอ๊ยยังไงแล้วจะเอาคำใครตรงไหนใกล้เคียงชัดเจนที่สุดครับ
คือ ญะซากัลลอฮุค็อยรอนพี่น้องครับอยากให้เป็น เขาเรียกว่าวิชาการ เพื่อพี่น้องจะได้เรียนรู้ เนียตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเราเนี่ยจะทำการสอนแบบนี้นะครับ ใครจะอย่างไรอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของคนแต่เรื่องวิชาการที่จะนำเสนอก็ขอให้พี่น้องได้เรียนรู้และนำไปปฏิบัติ ด้วยกับสิ่งที่ได้มาจากกุรอานแล้วก็หะดีษ และผมก็บอกเลยว่าการขัดแย้งทั้งสองฝ่ายนะพี่น้องครับ ต่างฝ่ายก็ต่างมีหลักฐานผมบอกแล้วแทบจะไม่มีใครเลยนะที่จะบอกว่าฉันไม่มีหลักฐาน ไม่มีหลักฐานตรงๆอ้อมก็ยังดี
อืม
น่าแปลกใจอาจารย์
ครับ
ทั้งๆที่แต่ละคนเนี่ย นอกจากอิบนุอุซัยมีนแล้วเนี่ยอาจารย์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอิหมัมชาฟีอี
อืม
อิหมัมอะไรต่างๆนานานิบาร์อุลามะหรือใครต่างๆนานาที่เขาขัดแย้งกันเนี่ย
อืม
เขาจะมีเหมือนกับคุณธรรมประจำใจกออิดะห์ประจำใจ
อืมครับ
กฎตรงอย่างนั้น
อืม
ถ้าไม่ตรงกับนบีต้องกลับไปหานบีก่อนไม่เอาใครนั้น
ครับ
หลายเรื่องทำไม่ได้
เดี๋ยวอาจารย์อามัด
บางคนนะแต่บางคนนะผมว่านะบางคนอ้าว
คำพูดอย่างนี้จะเป็นการตำหนิอุลามาหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้อนหูอีกนะ
อ้าว อ่าบางต้องยอมรับก่อนบางคนก็ทำไม่ได้
อืม
ทั้งทั้งที่มีกฎว่าไม่ได้นะต้องเอานบีมาก่อน แต่เวลาเอาเข้าจริง
อืม
เออมันก็เออมันก็ผมเห็นมาหลายที่แล้วนะ แล้วไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวนะ
อืม
ในกลุ่มอาหรับบางทีเขาก็พูดเหมือนกันว่าบางครั้งเนี่ยนะพวกเช็คต่างๆก็ไม่สามารถที่จะทำได้แต่ว่าจะมีเหตุมีผลไง
อืม
มีอ้างไอ้ที่ว่าเรายังงูนก็เพราะอย่างนี้จะเอานู่นมากิยาสเปรียบเทียบเรื่องนั้นคือคือไม่ได้หมายความว่าเขาเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาตั้งเองเข้าใจไหมอาจารย์
อืมครับ
เขาก็จะมีหลักของเขาไปของเขาเนี่ยอ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงทำไม่ได้
อืม อาจารย์อามัดทำตรงกันก็ไม่แย้งกันนะสิ
ถ้า อ่าก็ผมต้องบอกว่าวันนี้นะพี่น้องครับถ้าวันนี้เรื่องอะไรก็ตาม ถามหน่อยผมพยายามถามเสมออาจารย์ ว่าถ้าเราขับกลับไปทำตามนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอึดอัด
ทำได้ไหม
อึดอัดไหมเอาผมถามอึดอัดไหม อ่ะสมมุติว่าพี่น้องรู้ว่านบีทำอย่างนั้นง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 ั้นตลอดชีวิตเลยงั้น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  และพี่น้องจะทำตามเนี่ยอึดอัดไหม มันน่าจะดีนะ
คือปัญหาว่าทำได้ไหม
เออ
เพราะว่าในดูในศักยภาพกับสถานะของเราเนี่ยเราทำได้ไหม
อืม
เพราะว่าคำสั่งที่สั่งเป็นพื้นฐานก็คือฟัตตะกุลลอฮะมัสตะตะตุม
อืม
พวกเจ้าทั้งหลายจงตักวาต่ออัลลอฮ์สุดความสามารถ เท่าที่มีความสามารถ
ครับ
ตอนนี้ในเมื่อเรายังมีความสามารถที่จะทำเราไม่ได้อยู่ในสถานะที่โดนบังคับโดนจี้โดนอะไรแล้วเราไม่ทำอย่างนี้มันมันมันต้องลำบากแหละ
คือ คือแต่ผมดีใจอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
ว่าคน คนที่ว่าเป็นระดับอุลามะใหญ่ๆเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีแนวคิดที่ไม่ตรงกับนบีเป็นบางเรื่องต้องยอมรับมีไหมมี หะดีษอย่างนั้นไปเอาคำพูดของคนนั้นมาว่าได้คนนี้ว่าได้ที่มีปัญหากันทุกวันเนี่ย
ครับ
แต่ถ้าไปดูของเขาเนี่ยเขาก็บอกเลยนะว่า ถ้าผิดอย่าตามเขาเออตรงนี้เราก็ตำหนิอะไรก็ไม่ได้อืม
อาจารย์อามัดไม่ได้แปลว่าเขาทิ้งคำของนบีเสียทีเดียวนะ
ใช่ใช่
แต่ว่ามันมีช่องทางที่เขาจะไปอย่างนั้นไปอย่างนั้นไปอย่างนี้ก็เกิดจากการตีความ
จะไปจะไปอืมจะไป
หรือทำความเข้าใจในตัวบท
เอาละ
อ่านคือ
นะ
มุมมองที่แตกต่างกันออกไปในความเข้าใจจากตัวบทนั้นๆ
ครับ
แต่นี้เราจะคุยปัญหาอย่างเงี้ยอาจารย์อามัดเราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนเราจะเริ่มจากต้นไปสู่ปลายหรือจะเริ่มจากปลายไปสู่ต้น
จะเริ่มตั้งแต่ เราต้องเริ่มจากต้นสิ
ต้นอ้าวแล้ว
เพราะว่าอุลามะแต่ละคนเวลาเขาอธิบายเนี่ย
อ่า
เขาพูดถึงต้นทั้งนั้นแหละ
อ่าพูดถึงต้นก่อน
เขาไม่ได้เห็นบอกเลยว่าอาจารย์ของเขาไม่ต้องอะไรมาก
อืม
เชคอิบนุตัยมียะเอ่ออย่างเชคเอ่อ อิหม่ามอิบนุตัยมียะเนี่ย
อืม
ถามก่อน อาเลมไหม
อาเลมสิเป็นเชคุลอิสลาม
อ่า
โลกอิสลามนี่ยอมรับให้เป็นบรมอาจารย์เป็นปราชญ์แห่งอิสลามนะ ยกยกเว้นคนบางกลุ่มที่ที่ไม่ยอมรับ
อ่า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  อ่าโอเค
เช่นชีอะห์อย่างเงี้ยซูฟีอย่างเงี้ย
ช่วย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 หามันนิดนึงช่วยหามันนิดนึง ช่วยหาว่าเวลาอิบนุตัยมียะห์ตอบปัญหาแล้วเนี่ยเขาพูดถึงครูของเขาที่ ถ่ายทอดมาถึงเขาเนี่ย
โอ้อิบนุตัยมียะห์นี่เป็นคนยุคหลังไม่ได้อยู่ในยุคสลัฟ
อ่ะ กำลังยกตัวอย่างไง
คือถ้าอิบนุตัยมียะห์จะอ้างไปอ้างไปอ้างไปกว่าจะถึงนบีเนี่ย
ประมาณสิบนาที
เลย
เลยเหรอ เออผมเนี่ยต้องเอ่ออ้างคำพูดของครูของฉัน
<laughs>
สมมุตินะนะ
อืม ครับ
เชคมูฮัมหมัดอะไรก็ว่ากันไปสมมุตินะแล้วเชคมูฮัมหมัดถ่ายทอดต้องอย่างนั้นเหรอ
อาจารย์อามัดตัวบทหลักฐานเนี่ยเมื่อมันมีสายรายงาน
เออ
ไล่เรื่อยมาจากในตำราบันทึกของผู้บันทึกหะดีษเนี่ยการอ้างไปถึงตำรานั้น ก็ถือว่า
เพียงพอแล้ว
เพียงพอแล้วไม่จำเป็นจะต้องไล่สาย
อ้าว ครับ
จากอิหมัมบุคอรีขึ้นไปถึงครูของท่านครูของท่านเอามาอย่างไงเอามาอย่างไงเอามาอย่างไง
ครูอ่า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 ไม่ อืม
หรือในการเรียนการสอน
ครับ
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะบางคนเขาก็บอกว่าท่านนบีกล่าวอย่างนี้ ท่านนบีกล่าวอย่างนี้อ้าวแล้วท่านนบีเหรอ
ผมเห็นก็ผมบอกแล้วไง
อืม
บางกลุ่มนะที่ว่าเราอะ
อืม
ที่ว่าเราไอ้พวกเนี้ยมันไม่เอาอุลามะเอะอะมันไปหานบีผมเห็นเวลามันสอนมันก็อ้างนบีไม่บอกครูมันก่อนล่ะ